สวัสดีค่ะวันนี้พบกับกลุ่มอะไร
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
กลุ่มงานศาสนาสากลเนื้อหาวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือเนื้อหาเรื่องประเทศอะไรทวีปแอฟริกากลางใช่ไหม
แอฟริกา
อืมเฮ้ย
แอฟริกากลางเนาะ
เรากำลังพูดถึงเรื่องงานศาสนาสากลภูมิหลังและประวัติความเป็นมาของทวีปแอฟริกา
ใช่ทวีปแอฟริกาใช่ไหมคะถ้าทุกคนนึกถึงอาจจะนึกถึงความที่เป็นประเทศที่ภูมิแบบภูมิศาสตร์แห้งแล้งหรือว่าจะคิดถึงพีระมิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทะเลทรายต่างๆเนาะซึ่งวันเนี้ยเราก็จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักประเทศนี้มากขึ้นในแบบในหลายแง่มุมมากๆค่ะ
แห้งแล้ง
อย่างแรกก็คือถ้าพูดถึงแล้วอะลักษณะภูมิอากาศใช่ไหมอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นอากาศภูมิอากาศแบบทะเลทรายก็คือจะร้อนมากอุณหภูมิสูงมากในเวลากลางวันแล้วก็อากาศต่ำในแบบเวลากลางคืนเนาะแล้วก็บริเวณชายฝั่งใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยอาจจะมีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนใช่ส่วนฤดูร้อนอ่ะเขาจะเป็นฤดูร้อนแบบแห้งมากๆแต่ถ้าเป็นฤดูหนาวก็คือจะแบบเย็นและมีฝนเนาะ
อือฮึ
อืมอย่างที่บอกว่าถ้าลักษณะทางกายภาพของเขาใช่ไหมหลักๆเลยอ่ะจะมีทะเลทรายซาฮาราก็คือทะเลทรายเนี้ยจะเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยอันเนี้ยคือหลักๆของเขาเนาะแล้วก็อีกลักษณะเด่นของประเทศเนี้ยเลยอะคือจะมีแม่น้ำไนล์ซึ่งแม่น้ำเนี้ยจะเป็นแม่น้ำที่สายที่ยาวที่สุดในโลกนี้ซึ่งไหลผ่านอียิปต์ด้วยและเป็นแหล่งสำคัญซึ่งในคลิปนี้นะคะเราจะมีอธิบายด้วยว่าอียิปต์อันเนี้ยประวัติความเป็นมาคืออะไรมีอะไรบ้างและสำคัญยังไงนะคะ อย่างแรกเลยหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือภูมิหลังและประวัติความเป็นมาของทวีปแอฟริกานะคะ
ค่ะอันนี้เราจะพูดถึงอารยธรรมอียิปต์นะคะ อย่างที่พูดถึงไปข้างต้นนะคะว่าทุกคนเนี่ยพอได้ยินคำว่าอารยธรรมอียิปต์แล้วจะนึกถึงอะไรนะคะ วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังค่ะ อารยธรรมอียิปต์นะคะเป็นบริเวณที่ไม่เหมือนแอฟริกาบริเวณอื่น เพราะว่ามีแม่น้ำไนล์ขนาดใหญ่และไหลกว้าง บริเวณแม่น้ำไนล์เป็นบริเวณที่มีที่ราบมีน้ำท่วมถึงประจำค้างอยู่นาน พอน้ำตกตะกอนจากแม่น้ำจะเป็นตะกอนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ เหมาะกับการเพาะปลูก
ส่วนบริเวณแม่น้ำไนล์นะคะก็คือจะมีลักษณะความพิเศษก็คือเป็นจุดกำเนิดอารยธรรมของอียิปต์เนาะเพราะด้วยความที่ว่าชาวอียิปต์อะเขาจะมีความผูกพันกับแม่น้ำไนล์มากๆการตั้งถิ่นฐานใช่ไหมคะมันจะตั้งตลอดแบบตลอดแม่น้ำแม่น้ำไนล์เลยคือมันจะเป็นสายยาวแล้วเขาก็จะตั้งอยู่แบบข้างชายฝั่งอย่างนี้ตลอดเนาะ ซึ่งอียิปต์อะจะแบ่งได้พื้นที่เป็นได้สองส่วนก็คือมีส่วนตอนบนกับตอนล่าง ส่วนอารยธรรมอียิปต์เป็นอารยะเป็นอารยธรรมที่กินเวลายาวนานมากๆ คือมีมานานมากๆแล้วตั้งแต่ช่วง สองพันหกร้อย กว่าปีก่อนคริสตศักราชนะคะ จนถึง สามร้อย กว่าปีก่อนคริสตศักราช แล้วก็ยังมีราชวงศ์ผลัดกันปกครองมากกว่า สามสิบสาม ราชวงศ์ ซึ่งในคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้มาอธิบายลึกขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามีเยอะมากๆแบบเขาสลับกันขึ้นตั้ง สามสิบสาม ราชวงศ์อะทุกคน
จริงแล้วแบบเขาเปลี่ยนราชวงศ์กันเป็นเทน้ำเททิ้งอ่ะถ้าแบบว่าถ้าเกิดศึกษาลงลึกๆกว่านี้แต่ว่าตรงส่วนนี้ก็อาจจะยังเข้าไม่ถึงหัวข้อของเราที่เราได้
ถูก ใช่
ในวันนี้ค่ะ
ซึ่งเมื่อมีคนชื่อนาเมอร์นะคะหรือว่ามินิสเราเขาก็ตั้งตัวขึ้นมาเป็นฟาโรห์เนาะฟาโรห์ก็คือจะเป็นกษัตริย์ที่ปกครองนะคะแล้วก็เขาได้ทำการรวบรวมกลุ่มคนทำให้อยู่ใต้อำนาจของเขา ก็คือบังคับเหมือนแบบให้เราเป็นเหมือน feel กษัตริย์ปกครองอย่างเงี้ยค่ะให้ทุกคนอยู่ใต้อำนาจของเขาเนาะก็คือได้ทำการมีการตั้งเมืองหลวงให้เป็นศูนย์กลางอำนาจที่ว่าที่เมืองเมฟิสนะคะซึ่งจะเข้าสู่ยุคอารยธรรมของอียิปต์เลย มีการสืบทอดฟาโรห์ต่อกันไปเรื่อยๆ อียิปต์อ่ะเขาจะเชื่อว่าเรื่องฟาโรห์สืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าเนาะ แล้วเขาก็จะเชื่อเรื่องการที่ตายไปแล้วก็จะไปเป็นเทพเจ้าด้วย เขาจะเชื่อเรื่องความแบบเรื่องหลังความตายนะคะ คือการที่เราอยากจะมีชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆเนาะเขาเลยได้มีการพยายามจะทำให้ตัวเองเป็นอมตะด้วยการทำหลุมฝังศพนะคะ
มัมมี่
อืมใช่หลุมฝังศพแล้วก็ทำมัมมี่
หลุมฝังศพนะครับในอียิปต์ที่มีความยิ่งใหญ่เนี่ยสะท้อนถึงการพัฒนาสะท้อนถึงการเมืองและเศรษฐกิจตั้งแต่สมัยฟาโรห์ราชวงศ์ที่หนึ่งรวมถึงเมเนสนาเมอร์ ไม่ได้มีการสร้างพีระมิดขนาดใหญ่ ฟาโรห์ในยุคแรกเนี่ย นิยมฝังศพที่เรียกว่ามาสตาบา พีระมิดขนาดใหญ่เริ่มมีการสร้างในสมัยราชวงศ์ที่สามเป็นต้นมา แล้วก็ต่อมาการประดิษฐ์ตัวอักษรเฮียโรกลิฟิกก็คือเขียนเกี่ยวกับความเชื่อส่วนใหญ่ที่เจอในพีระมิด และเดโมติกจะเป็นอักษรที่เขียนเรื่องราวทั่วๆไปครับ
อ่าเข้าใจแล้วค่ะแล้วอย่างนี้อารยธรรมที่ทิ้งไว้ที่ทวีปแอฟริกานี่ก็คือมีอะไรบ้างคะ
ก็คือวิทยาการอย่างเช่นการทำมัมมี่แล้วก็การแพทย์ต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาการวิเคราะห์การทำมัมมี่เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วก็การรักษาโรคของคนในอดีตครับผม รวมถึงการถนอมศพเนี่ย ชาวอียิปต์โบราณมีวิธีการทำหลายขั้นตอนแต่ขั้นตอนหลักก็จะมีการทำความสะอาดร่างกาย การนำอวัยวะภายในออกมาดองศพด้วยเกลือเนตรอนและพันผ้าโดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบวันในการทำศพ
เนื้อหาต่อไปนะคะก็จะเป็นยุคค้าทาสแต่อย่างที่บอกว่า ในแอฟริกานะคะก็คือในสมัยก่อนเขาจะมีการค้าทาสเนาะแต่อย่างที่บอกว่าเราก็อยากให้รู้ก่อนว่าทาสหมายถึงอะไรนะคะ
อืมทาสหมายถึงอะไรเนาะทาสนะคะก็ก็คือคนที่เขาแบบว่าเป็นชนชั้นต่ำนะที่ถูกจับมาแล้วก็บังคับให้ทำในสิ่งต่างๆทั้งเต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจ
อืมโดนกดขี่อะไรอย่างนี้เนาะมาใช้แรงงานใช่
อะไรแบบนั้น ใช่ทั้งโดนกดขี่จากเจ้านายเจ้านายถ้าเกิดแบบคนสมัยนั้นเหมือนกล่องสุ่มสมัยนี้ค่ะถ้าเกิดสุ่มได้เจ้านายดีก็จะแบบเออก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดไปสุ่มที่เจอแบบว่า เจ้านายที่เขา โหดร้ายก็จะนำมาสู่การค้าทาสอย่างกดขี่นั่นเองค่ะ
ด้วยความที่สมัยก่อนเนาะมีความเหลื่อมล้ำทางสังคม คนขาวอ่ะจะคิดว่าคนที่เขามีผิวดำเป็นอะไรที่แบบเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมีการกดขี่เขาก็เลยได้จับคนผิวดำเนาะมาเป็นทาสก็คือแบบกดขี่แรงงานนั่นเองอย่างนี้เนาะซึ่งทาสอันเนี้ยเราสามารถจับทาสมาจากที่ไหนได้บ้างคะ
ก็จะจับทาสมาได้จากเชลยศึกจากสงครามนะครับระหว่างชนเผ่า ถูกขายมาเพื่อใช้หนี้หรือเป็นเครื่องบรรณาการ ประเภทของทาสในแอฟริกากลางเนี่ยก็จะมีทาสครัวเรือนมีหน้าที่ทำงานในบ้านเช่นทำอาหารทำความสะอาดแล้วก็เลี้ยงเด็กต่างๆทาสแรงงานมีหน้าที่ใช้แรงงานในไร่นาครับเช่นเหมืองแร่ก่อสร้างอะไรอย่างนี้
ทาสสงครามนะคะก็คือทาสสงครามอันเนี้ยจะเป็นเชลยศึกจากการทำสงครามแล้วเขาก็จะนำมาใช้แรงงานเนาะหรือว่านำไปขายต่ออย่างนี้นะแล้วก็ทาสเพื่อการค้าทาสเพื่อการค้านะคะจะเป็นทาสที่ถูกจับมาขายให้พ่อค้าทาสต่างๆต่างชาตินะคะอย่างเช่นในอาหรับหรือยุโรปเนาะก็จะไปเป็นคนใช้แรงงานเขาอย่างนี้นะ ส่วนทาสพิธีกรรมนะคะจะนำมาใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าการบูชายัญนั่นเอง ทาสบรรณาการทาสบรรณาการจะเป็นทาสที่นำไปถวายให้กษัตริย์นะคะหรือว่าจะเป็นผู้นำชนเผ่าเพื่อแสดงความจงรักภักดีนั่นเอง
ค่ะแล้วพอพูดถึงเรื่องทาสนะคะทุกคนก็จะสงสัยว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาค้าทาสเนี่ยข้ามแดนกันยังไงใช่ไหมคะซึ่งการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะจะส่งจะถูกขนส่งผ่านเรือขนส่งทาสจะจับทาสที่เป็นผู้ชายนะคะใส่กุญแจมือเป็นคู่ๆค่ะและจะถูกบังคับให้นอนราบหรือนอนตะแคงในสภาพที่แออัดจนแทบหายใจไม่ได้บวกกับการเดินทางที่ไกลมากๆนะคะส่งผลให้ทาสนะคะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและที่โหดร้ายกว่านั้น คือถ้าเสบียงน้อยหรือว่าเรือบนพื้นที่ของเรือนะคะน้อยนะคะพ่อค้าก็จะจับทาสที่อ่อนแอที่สุดค่ะโยนลงทะเลเพื่อให้เรือมันเบามากขึ้นค่ะแล้วค่อยร้องขอสินไหมเป็นสินค้ากรณีสินค้าสูญหายนั่นเองค่ะซึ่งมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายเอามากๆเลยค่ะ
ต่อมาก็นะครับก็จะเป็นยุคอาณานิคม ก็คือยุคอาณานิคมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นการแย่งชิงแอฟริกา ภาษาอังกฤษเรียกว่า Scramble for Africa ก็จะมีประเทศในยุโรป เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เบลเยียม โปรตุเกสนะครับ เข้ามายึดครอง ซึ่งส่งผลให้โครงสร้างทางการเมืองของแอฟริกา การศึกษาเปลี่ยนแปลงไปครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงของยุคหลังอาณานิคมนะคะยุคหลังอาณานิคมนะคะเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะเกิดกระบวนการเรียกร้องเอกราชค่ะในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศส่วนใหญ่นะคะได้รับเอกราชค่ะแต่ยังคงเผชิญกับปัญหาสงครามการเมืองและความขัดแย้งความยากจนค่ะ หลังยุคอาณานิคมนะคะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่แอฟริกากลางนะคะได้รับการปลดปล่อยและหลายประเทศได้รับเอกราชซึ่งแอฟริกากลางนะคะได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสการปลดปล่อยอาณานิคมในแอฟริกาเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในระดับโลกค่ะหลังจากนั้นนะคะแอฟริกากลางก็เผชิญกับปัญหาอย่างหนักเช่นปัญหาทางด้านการเมืองการขัดแย้งและแอฟริกากลางก็ได้ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยพึ่งพาการส่งออกสินค้าประเภทบริโภคและอุปโภคและมีความยากจนและการกระจายรายได้ที่ไม่เท่าเทียมกันค่ะ ซึ่งประเด็นสำคัญนะคะก็เกิดมาจากการสืบทอดอำนาจและการเมืองค่ะในหลายประเทศในแอฟริกากลางต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรุนแรงรวมถึงการเกิดรัฐประหารการต่อสู้เพื่ออำนาจและการเกิดสงครามการเมืองปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะการพึ่งพาการส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์นะคะอย่างเดียวเช่นแร่ธาตุทำให้เศรษฐกิจของหลายประเทศในภูมิภาคมีความเสี่ยงและเปราะบางต่อความผันผวนของราคาสินค้าในในตลาดโลกความขัดแย้งทางสังคมและชาติพันธุ์ค่ะความขัดแย้งทางสังคมและชาติพันธุ์นะคะและก็ศาสนาในหลายพื้นที่ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังทำให้เกิดความไม่สงบและเกิดความรุนแรงค่ะ ค่ะแล้วหัวข้อต่อไปนะคะก็คือหัวข้อเชื้อชาติและชาติพันธุ์ค่ะ เชื้อชาติแรกที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเชื้อชาตินิโกรค่ะเป็นกลุ่มเชื้อชาติที่มีประชากรมากที่สุดในแอฟริกาพบมากสุดในภูมิภาคแอฟริกาตอนใต้ของทะเลซาฮาราค่ะลักษณะเด่นของพวกเขานะคะจะมีผิวสีเข้มผมหยักโศกจมูกกว้างและริมฝีปากหนาค่ะเชื้อชาติที่สองนะคะคือเชื้อชาติคอเคซอยค่ะพบมากสุดในแอฟริกาเหนือเช่นอียิปต์ลิเบียแอลจีเรียโมร็อกโกและตูนิเซียค่ะ รวมถึงชาวอาหรับและชาวเบอร์เบอร์นะคะ ลักษณะเด่นของพวกเขานะคะก็คือผิวขาวไปจนถึงผิวสีแทน ผมตรงหรือหยักโศก และจมูกโด่งค่ะ
ต่อมานะครับก็จะมีเชื้อชาติมาลาลอย หรือเชื้อชาติเซมิโตฮามิติก พบมากในพื้นที่แอฟริกาตะวันออก เช่น โซมาเลีย เอธิโอเปีย และเอริเทรียครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเชื้อชาติอาหรับกับเชื้อชาติเนโกร ต่อมาก็จะมีเชื้อชาติคอยซาน กลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมของแอฟริกาตอนใต้ เช่น ชาวซานและชาวฮอตเทนทอตปัจจุบันมีจำนวนน้อยลงมากครับ เชื้อชาติผสม เกิดจากการแต่งงานข้ามเชื้อชาติระหว่างเชื้อสายยุโรป แอฟริกัน แอฟริกันอาหรับ พบได้ในเมืองใหญ่หรือบริเวณชายฝั่งที่มีการค้าทาสหรืออาณานิคม
และหัวข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือหัวข้อศาสนาที่สำคัญในทวีปแอฟริกากลางค่ะ ศาสนาของทวีปแอฟริกากลางคะคืออะไรนะคะ ก็คือศาสนาพื้นเมืองในปัจจุบัน แม้ว่าศาสนาคริสต์และอิสลามจะเป็นศาสนาหลักที่แพร่หลายไปทั่วทวีปแอฟริกาในปัจจุบัน แต่ศาสนาพื้นเมืองเองก็ยังคงมีอิทธิพลโดยเฉพาะในพื้นที่บนชนบท บางชุมชนที่มีการผสมผสานระหว่างความเชื่อพื้นเมือง กับพิธีกรรมของศาสนาอื่น ทำให้ยังคงเห็นร่องรอยของศาสนาพื้นเมืองในวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนในหลายพื้นที่ค่ะ นอกจากศาสนาพื้นเมืองแล้ว ในทวีปแอฟริกายังมีศาสนาอื่นที่ผู้คนนับถืออยู่ โดยเฉพาะศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ที่แพร่หลายมาก รวมถึงศาสนาอื่น ๆ ที่มีอยู่บ้างในบางพื้นที่ค่ะ
ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงศาสนาหลัก อย่างเช่น ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเนี่ยเริ่มเข้ามาในทวีปแอฟริกาทางตอนเหนือ เช่น อียิปต์ ลิเบีย โมร็อกโก และแอลจีเรีย โดยเข้ามาพร้อมกับการค้าขายของชาวอาหรับครับ หลังจากนั้นเนี่ยได้แพร่ขยายไปยังแอฟริกาตะวันตก เช่น ไนจีเรีย เซเนกัล และมาลี ต่อมาก็จะเป็นศาสนาสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคริสต์ ศาสนาคริสต์เนี่ยเข้ามาในแอฟริกาในช่วงที่ยุโรปล่าอาณานิคม โดยผ่านทางมิชชันนารีที่มาเผยแพร่ทางศาสนา พบมากในแอฟริกาตะวันออกกลางและใต้ ก็จะมีเอธิโอเปีย เคนยา แอฟริกาใต้ แองโกลา ศาสนาคริสต์มีหลายนิกายครับ เช่น นิกายโรมันคาทอลิก นิกายโปรเตสแตนต์ และนิกายออร์โธดอกซ์
ค่ะ และศาสนาต่อไปนะคะ เป็นศาสนาที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูค่ะ นั่นก็คือศาสนายิว ศาสนายิวนะคะ เป็นศาสนาอับราฮัมแบบเอกเทวนิยม มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามพัน ปี เป็นศาสนาปรัชญาและวิถีของชาวยิว ศาสนายิวนะคะ มุ่งเน้นความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวค่ะ คือพระยาเวห์และการดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนในคัมภีร์ฮีบรู และคัมภีร์ทัลมูดค่ะ ศาสนายิวนะคะ มีนิกายหลักๆ ได้แก่ออร์โธดอกซ์และอนุรักษ์นิยม และศาสนาแบบผสมนะคะ ในบางพื้นที่ของแอฟริกา ผู้คนมีการผสมผสานความเชื่อของศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์กับความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาอื่นๆ ในเมืองใหญ่บางแห่งนะคะ โดยเฉพาะในประเทศที่มีคนอพยพ เช่น แอฟริกาใต้ ยูกันดา อาจจะพบศาสนาฮินดู พุทธ หรือศาสนาอื่นจากเอเชีย เช่น ศาสนาเต๋า ขงจื๊อ แต่มีผู้นับถือไม่มากค่ะ ศาสนาหลักของชาวแอฟริกานะคะ ก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพื้นเมือง ส่วนศาสนาอื่นเช่น ยิว ฮินดู และพุทธ พบได้น้อยและมักอยู่ในตามเมืองใหญ่ค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงศาสนาพื้นเมืองของแอฟริกานะคะ ศาสนาพื้นเมืองของแอฟริกาคืออะไร คือกลุ่มความเชื่อและพิธีกรรมดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาในทวีปแอฟริกา ซึ่งมีความหลากหลายและเชื่อมโยงกับธรรมชาติ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของแต่ละกลุ่มพันชาติค่ะ ลักษณะของศาสนาพื้นเมืองแอฟริกานะคะ มีได้แก่การบูชาบรรพบุรุษค่ะ เชื่อว่าการบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีอิทธิพลต่อชีวิตของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงมีการประกอบพิธีกรรมเพื่อแสดงความเคารพและขอคำแนะนำจากพวกเขา ลัทธิวิญญาณนิยมนะคะ เชื่อว่าสิ่งต่างๆในธรรมชาติทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตมีวิญญาณหรือพลัง ความเชื่อในเทพเจ้าและวิญญาณ มีความเชื่อในเทพเจ้าและวิญญาณต่างๆ ที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันและการดำเนินชีวิตค่ะ พิธีกรรมนะคะ มีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ค่ะ เพื่อเชื่อมโยงโลกแห่งจิตวิญญาณ สร้างความสมดุลระหว่างโลกกายภาพและโลกแห่งจิตวิญญาณ ความสำคัญของธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่มาของพลังอำนาจต่างๆ จึงมีการประกอบพิธีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ภูเขา หรือต้นไม้ค่ะ ความหลากหลายของศาสนาพื้นเมืองแอฟริกานะคะ เนื่องจากแอฟริกามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรม ศาสนาพื้นเมืองจึงมีความหลากหลายตามไปด้วย และแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์จะมีระบบความเชื่อและพิธีกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองค่ะ
พิธีกรรมนะครับของทวีปแอฟริกากลางก็จะมีพิธีฝังศพหลายขั้นตอนของเผ่าฟังพบในกาบองและคองโก ซึ่งชาวเผ่าฟังเนี่ยเชื่อในโลกของวิญญาณอย่างลึกซึ้ง เช่นการฝังศพเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์มีการร้องการเต้นและเล่าเรื่องของผู้ตายอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อให้วิญญาณไปสู่โลกหน้าอย่างสงบ ประเพณีที่สำคัญของแอฟริกากลาง พิธีบวชเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่พบในหลายชนเผ่าก็คือ ชนเผ่าบานตูฟังบาก้า เป็นพิธีกรรมที่จัดให้กับเด็กชายหรือเด็กหญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เด็กชายเนี่ยจะถูกแยกออกไปจากชุมชนเพื่อไปฝึกล่าสัตว์การอยู่ในป่าและบทเรียนความเป็นผู้นำแล้วก็เด็กหญิงอาจได้รับการสอนในเรื่องของบทบาทในครอบครัวและการดูแลลูก หลังพิธีจบก็จะมีการเฉลิมฉลอง การเต้นรำดนตรีและการเลี้ยงอาหารครับ
แม้ว่าศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามจะเข้ามามีบทบาทในแอฟริกา แต่ศาสนาพื้นเมืองก็ยังคงมีผู้ปฏิบัติอยู่จำนวนมาก และยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในหลายพื้นที่ ศาสนาพื้นเมืองของแอฟริกาเป็นระบบความเชื่อและพิธีกรรมหลากหลาย มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ และยังคงมีผู้ปฏิบัติตามอยู่จนถึงปัจจุบัน
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I.